สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยค่ะ วันนี้แอนจะพาไปดูการเปิดท้ายขายของของที่นี่ดูนะคะ ของบ้านแอนที่จะทำรอบนี้ก็คือ garage sale ค่ะ garage ก็คือโรงรถ เราจะขายของในโรงรถกันนั่นเองค่ะ เท่าที่แอนรู้ก็มี garage sale คือขายของเซ็ตของที่จะขายอยู่ในโรงรถ หรือ yard sale ก็คือขายของที่หน้าบ้านบนสนามหญ้า moving sale ก็คือคนที่จะย้ายบ้านเขาก็จะขายของทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้าน โดยที่คนสามารถเดินเข้าไปซื้อของในบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้าย estate sale ถ้าจำไม่ผิดคนแก่ที่อยู่เสียชีวิตแล้วเขาก็จะมีการขายของคนแก่ ออกไปทั้งหมดสามารถเดินเข้าไปซื้อไปเลือกของในบ้านได้เลยค่ะ แต่ที่แอนจะทำวันนี้มันจะเป็น garage sale นะคะ ก็คือขายของในโรงรถ เราจะ set up ทุกอย่างอยู่ในโรงรถ เป็นเหมือนชั้นขายของวางบนโต๊ะ มีราวแขวนผ้า ขายเสื้อผ้าเก่า เหมือนเปิดท้ายขายของที่บ้านเราแต่ขายในโรงรถนั่นเองค่ะ ของบ้านแอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแอนก็คัดของเก่าออกมาก่อน ของเก่าแอนไม่ได้ใช้มานานแล้ว แล้วก็มีมากเกินความจำเป็นนะนะ มันรก แอนก็จะเอาออกมาเขียนราคาค่ะ เตรียมเทป เตรียมปากกาไว้ เพื่อที่จะมาเขียนชื่อเขียนราคาค่ะ แอนก็จะติดราคาไว้นะคะ จะเขียนชื่อเขียนราคา เขียนชื่อเพราะว่าเราไปทำกันหลายคนค่ะ มี สี่ห้า คนเอาของไปรวมกันนะคะ ก็เลยต้องเขียนชื่อของใครของเรา เพื่อที่จะได้นับตังค์ตอนท้ายได้ง่ายค่ะ ส่วนราคาเราใส่ไปเพื่อที่คนที่เข้ามาซื้อเขาจะได้มองเห็นง่ายๆนะคะ แล้วก็เวลาเราคิดตังค์เพื่อนเราก็คิดตังค์ได้สะดวกเขียนชื่อลงไปแล้วเราก็ไปแบ่งตังค์กันได้ง่ายค่ะ แอนจะเก็บใส่กล่องแบบนี้ค่ะ แยกเป็นของเป็นอย่างๆ อย่างอันนี้ของเด็ก อันนี้ของในครัว แบบนี้มันก็จะช่วยให้เราจำง่ายแล้วก็เป็นระเบียบด้วยค่ะ เพราะว่าโรงรถก็ยังต้องจอดรถอยู่ เพราะฉะนั้นกล่องที่เราเตรียมไว้มันก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยอยู่มุมหนึ่งเพื่อที่รถก็ยังจอดได้อยู่นะคะ แต่รอบนี้แอนจะเอาไปบ้านพี่สาวสามีแอนนะคะ ก็จะขนไปแบบนี้เลย มาดูกันค่ะว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง นี่นะคะของในครัวเก่าๆ หรือว่ามีมากเกินกว่าความจำเป็น เราก็คัดออกไปเขียนที่เขียนชื่อเขียนราคาไว้เรียบร้อยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะ ของเล่นเด็กก็มีเสื้อผ้าลูกสาว เสื้อผ้าลูกสาวก็จะเยอะหน่อยในแต่ละรุ่นนะคะ ก่อนวันขายหนึ่งวันนะคะ เราก็จะขนของไปบ้านพี่สาวค่ะ เอาไป set up ไว้ล่วงหน้าตอนเช้าเราจะได้ไม่ฉุกละหุกค่ะ เพราะเราจะเปิดขายกันแต่เช้าเลยนะคะ ประมาณเจ็ดโมงเช้าเลยอะค่ะ นี่ใส่รถคันเล็กๆไป แล้วก็ขนไปบ้านพี่สาว วันนี้ดันฝนตก โอเค กลับมาบ้านก็ยังมาค้นตู้เสื้อผ้าลูกอีกทีหนึ่งนะ ได้รองเท้าได้ของเล่นได้เสื้อผ้าออกมาอีกกระบุงหนึ่ง ก็ใส่ราคาไป นี่เป็นบรรยากาศวันเสาร์วันขายของนะคะ ตอนเย็นขายไม่หมดก็แพ็คกล่องกลับบ้านค่ะ แบบนี้เลยใส่กล่องกลับเหมือนเดิมให้เรียบร้อย เก็บก็ง่าย เป็นยังไงคะ ดูเหมือนจะเหนื่อยใช่ไหมคะ แต่แอนไม่เหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าแอนชอบ ชอบแล้วก็ชอบที่จะไปอยู่รวมกันกับครอบครัว ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวอย่างหนึ่งเลยค่ะ พวกเราจะไปหากันบ่อยๆ แล้วก็พยายามมีกิจกรรมอะไรร่วมกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สองครอบครัวเราชอบทำอยู่ด้วยกันค่ะ วันนี้แอนขายไปได้ประมาณเกือบร้อยห้าสิบเหรียญเลยค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย